เฮ้ยแต่ใกล้ถึงแล้วนี่นาแป๊บเดียวเอง โอเคมันมีทางเข้าและทางออกไอ้เราก็งง พอแล้วจะสิมมาสระบุรีนี่ค่ะข้างหน้ามีที่กลับรถอีกแล้วที่กลับรถเยอะจัง
ดีค่ะ ก็จะมีต่างชาตินะคะ สงสัยว่าเราทำอะไรนะคะ
โอ้ หมู่บ้านตรงนี้เลยเหรอทางมันจะเป็นหลุมเป็นแบบนี้เยอะนะต้องเพื่อนๆต้องระวังกันนะถ้าใครกลับบ้าน เอ๊ะแต่เราเข้าโคราชนี่นา ทำไมเป็นเรื่องเมืองสระบุรีวะ อ๋อถ้าเป็น
เพื่อนๆตอนนี้ชิคก็อยู่ที่ร้าน ข้าวนะคะ มาพักนะเนี่ยจะเห็นรถชิคไหม เห็นไหมรถ บ้านยานะนี้ อยู่ตรงโน้นนะคะ นี่เราก็ เอ่อจะบอกว่าไงเดี๋ยวก็มาพัก ทานข้าวก่อนขอทานข้าวก่อนเพราะนี้เป็นเวลาประมาณ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง อ่าทีนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ อ่ามันขึ้นระยะทางนะแป๊บนึง นี่เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบแปดนะคะ ก็ ชิคก็ ขอทานข้าวก่อนนะ คือไม่อยากทานเลยเช้ากว่านี้ เพราะเพราะกลัวตัวเองจะหิวแล้วกลัวตัวเองจะล้าจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตอนออกอะก็คือออกชิลๆไม่ได้ออกแบบรีบร้อนมาก เพราะหนึ่งแบบอ่ะเนี่ยเราไม่ได้ยิงตรงกับกรุงเทพเลยนะ เพราะชิค จะไปแวะอ่าจะเรียกว่าไงดี ชิคจะแวะ สถานที่ที่หนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปนะ ก็เลยจะจะแวะก็เลยพอกะเวลาแล้วเออเรามาถึงทันอะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อเช้าเราก็ ไหนจะทำนู่นทำนี่แล้วก็เก็บของอีกเช็คว่าอะไร เรียบร้อยดีหรือยังพร้อมออกเดินทางยังเช็คน้ำมันเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถวอร์มเครื่องกว่าจะแต่งตัวเป็นชุดการ์ดอะไรอีกอะนะ accessory เยอะเลย อันนี้ก็คือ ชิคเปลี่ยนนะคะจากชุดการ์ดนะเพราะชุดการ์ดมันหนาวมันร้อนก็เลยแบบ เอาผึ่งไว้ ก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่อืม ตอนนี้เราก็รอ ทานข้าวอยู่ที่อันนี้ชิคจะมา ตรงร้านอาหารในปั๊มของปตทนะคะ มันจะมีร้านอาหารมีเซเว่นมี เอ่ออะไรอะ ชิคมาในแบ็คแคนยอนนะคะ มันมี ร้านอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราพุ่งเข้ามาแบ็คแคนยอนกันเลยหิวข้าวนะ ตอนนี้ก็รอข้าวอยู่เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ ขับต่อไปก็เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะ ก็จะมีต่างชาตินะคะ สงสัยว่าเราทำอะไรนะคะ อืม ต่างชาตินะคะ สงสัยว่าเราทำอะไร อ่ะโอเคค่ะ แล้วก็กำลัง เดี๋ยวนะคะเราจะ โอเคค่ะ ฝรั่งมีความสงสัยนะคะเดี๋ยวรอรถคันขาวไว้ก่อน รถคันขาวไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อีกค่ะ อึบอ่า นี่นะคะ ชึบ ทำไมน้ำมันไม่ขึ้นแฮะ
ทุกคน อืม ทางมันไม่ดีต้องค่อยๆขี่ขี้เกียจขี่ขวา คันดำมารวดเร็ว อืม ทางมันจะเป็นหลุมเป็นแบบนี้เยอะนะต้องเพื่อนๆต้องระวังกันนะถ้าใครกลับบ้าน ไม่ว่าจะไปขากลับหรือขาไปก็ตามนะ โอ้โห รถ มันจะเป็นช่วงๆเนาะ โอ้ หมู่บ้านตรงนี้เลยเหรอ ธรรมชาติจริงๆนะอยู่ตรงนี้ ไข่เป็ด อ่า ซื้อไข่เป็ดไหมจ๊ะ <laughs> เป็ดกาบกาบเลี้ยงเป็ดดีนะเลี้ยงห่าน ขยัน ขยันแซงกันแท้ไปซ้ายทีขวาทีเนี่ย ไปหน่อยนะคะ ขอไปหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ต้องเบี่ยงเข้าเลนไหนเนี่ย เดี๋ยวไปเวนมัน ต้องระวังหน่อย โอ้ อ่า รถพยาบาลมาหลีกเลยจ้า ไปเลยรถพยาบาล อ่ารถพยาบาลมาเลยจ้า แซงไปเลยจ้า รถพยาบาลจ้า รถพยาบาลจ้า ตรงไปสระบุรีใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่ เลี่ยงเมือง ทำไมมันเขียนชี้เครื่องหมายว่านครราชสีมาทางซ้ายมือนะ แต่ใน จี พี เอส บอกให้เราตรงไป ตรงไปใช่ไหม จี พี เอส เราบอกว่าตรง โอเค เราจะขี่เลนขวาสุดแล้วกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลี่ยงเมืองสระบุรี เอ๊ะ แต่เราเข้าโคราชนี่นา ทำไมเป็นเลี่ยงเมืองสระบุรีวะ อ๋อ ถ้าเป็น เลี่ยงเมืองสระบุรีเหรอเนี่ย โอ้ ถนน ถนน ถนนไม่ค่อยดีเลย ให้ขี่ซ้ายแต่ถนนไม่ดีเลย ข้างหน้ามีที่กลับรถอีกแล้วเหรอ ที่กลับรถเยอะจัง เฮ้ยแต่ใกล้ถึงแล้วนี่นา แป๊บเดียวเอง อืม ถ้าทำด้านนี้จะต้องเบี่ยง เบี่ยงไปด้านไหนนะ ลดความเร็วมีทำถนนนะคะ นี่ นครราชสีมาสระบุรีนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายออกนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นทางเข้าล่ะ ไหนวะ ซ้ายไหนวะ อ๋อ โอเค มันมีทางเข้าและทางออก ไอ้เราก็งง โอเค เอ่อ โอเค เบี่ยงตรงนี้นะ เอ้า ไม่เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวตรงนี้นะชิกกี้ โอเค เห็นแล้ว